สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟพัทลุงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อวานได้ทำคลิปไปเที่ยวมานะครับผม ไปเที่ยวหาดใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็ว่าจะมารอดัก 171 กับ 463 นะครับ ก็ 171 มาพอดียังไงก็ไปรับชม กันได้เลยครับ ครับรถไฟขบวนแรกของวันนี้นะครับ ก็คือขบวนรถเร็วขบวนที่ 171 นะครับ เปิดตัวเป็นขบวนแรกครับผมวันนี้ เสาหางปลา อนุญาตก็ยกแล้วนะครับ รู้สึกว่ารถจักรจะเคลื่อนออกตัวมาอย่างช้าๆนะผมเนื่องจากว่า ตู้ของรถเร็ว 171 ก็ ยาวพอสมควรนะครับ 15 ตู้ น่าจะพอลากมาไหวอยู่นะครับ อันตอม 4105 วันนี้รถก็ล่าช้านะครับผม ไปแล้วครับสำหรับวันนี้ชุดรถเร็วขบวนที่171ครับ ตอนนี้นะครับคือว่ามีแค่โดยสาร463คันเดียวนะครับที่ ยังคงจอดรอทาง171อยู่นะครับ วันนี้ก็ได้อัลสตอม4128ครับผม นานๆทีนะไอ้หัวเนี่ยจะมาพัทลุง ก็เรา เจอกันตอนรถออกเลยดีกว่าครับไป ตอนนี้นะครับขบวนรถโดยสารธรรมดาที่463ก็ยังไม่ได้ออกจากชานชาลานะครับ รอเวลาออกของตัวเองนะผม ได้ตู้รถเร็วสีเขียวมาด้วยฮะ ตู้รถเร็วสีเขียวมันไม่หายากครับผม เคยเอาไปทำเป็นรถพิเศษทหารมาแล้วนะครับ เจอกันตอน ใกล้ถึงเวลารถออกกันแล้วกันครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้ได้เวลาที่ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 463 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีพัทลุงปลายทางสถานีสุไหงโกลกออกจากสถานีพัทลุงแล้วค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้ก็ออกจากสถานีพัทลุงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายสีกรุณาคือป้ายอยู่บนบ้านค่ายไทยและสถานีบ้านตะโกเป็นสถานีต่อไปค่ะ
วิ่งเร็วจัง โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็มีคลิปไว้แค่นี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับ ช่อง SRT Thailand คนรักรถไฟไทยรฟทนะครับ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
Yes. Now I wanna do it up, party it up,
<laughs>